สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนลายไทยพื้นฐานนะคะ ลายแรกวันนี้ก็คือลายกระจังตาอ้อยนะคะ เริ่มจากการตีเส้นเพื่อกำหนดโครงร่างของตัวลายกันก่อนค่ะ ขั้นที่หนึ่ง เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ในที่นี้ครูกำหนดความกว้างความยาวออกเป็น สี่คูณสี่ นิ้ว ให้เขียนสองรูปด้วยกันนะคะ ขั้นที่สอง แบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมทั้งแนวตั้งและแนวนอน และแบ่งด้านระดับออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ลากเส้นทะแยงจากจุดศูนย์กลาง ที่เส้นบนสุดลงมาให้ตัดกันเป็นรูปหน้าจั่ว หลังจากนั้นจะเขียนรูปทรง ภายนอกของตาอ้อย แล้วเขียนรูปทรงตาอ้อยตรงกลาง ให้มีความสูงเพียงครึ่งหนึ่งแล้วเขียนตาอ้อยซ้อนยอดบนที่มีขนาดเล็กกว่า เขียนลายบรรจุลงในฟอร์มกระจังที่เรากำหนด เขียนลายที่เป็นส่วนรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ มีการบากลายให้สวยงาม ค่อยๆเก็บรูปทรงของลายให้มีความโค้งมน เมื่อร่างเสร็จแล้วเราก็จะระบายสีตัวลาย ในที่นี้ครูจะให้ใช้สีโปสเตอร์ในการระบาย โดยระบายให้เป็นสีโทนร้อนหนึ่งรูปและโทนเย็นหนึ่งรูป ระบายไปเรื่อยๆให้เกิดความสวยงาม นะคะ แล้วลงสีให้มีความกลมกลืนกัน สำหรับรูปที่หนึ่งจะเป็นสี โทนร้อนนะคะ โดยใช้สีแดง สีส้มแล้วก็สีเหลือง เมื่อระบายสีตัวลายเสร็จแล้ว นะคะ ถมดำพื้นหลังของตัวลาย ให้เป็นลักษณะของกรอบสี่เหลี่ยม และตัดเส้นให้สวยงามด้วยพู่กันเบอร์เล็ก ระบายสีโทนเย็นอีกรูปตามขั้นตอนเหมือนรูปที่หนึ่ง รูปที่สองเราจะใช้ สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้านะคะ ไล่ไป เป็นลักษณะของสีโทนเย็น ค่อยๆเก็บรายละเอียดให้สวยงามนะคะ ดำเนินการถมดำด้านหลังและตัดเส้น ให้มีความพลิ้วที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลายกระจังตาอ้อยนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะเด็กๆ